แน่นๆแล้วจะดูสวยค่ะ ติดไปเรื่อยๆให้ดอกไม้เต็มกรอบรูปของเราแบบแน่นๆเลยล่ะค่ะ ที่มันสลับกันไปนะคะ เอาลงไว้ในกรอบรูปนะคะ ใหญ่บ้างเล็กบ้างค่ะเพื่อนๆผสมคละเคล้ากันไปนะคะติดไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ดอกหลากหลายค่ะ ทำให้ ฝาผนังเราสวยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูชิ้นงานที่สำเร็จนะคะ ชมก็จะติดให้เพื่อนๆดูค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้พี่มีกรอบไม้สักอยู่อันนึงค่ะ กรอบไม้สักเก่านะคะ แล้วก็ใส่สลับกันไปเล็กใหญ่บ้างนะคะ แล้วแต่ ของที่เรามีนะคะ แล้วก็ใส่ไป แซมลงไปในกรอบรูปให้จนเต็มนะคะเพื่อนๆสวยงามค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมได้เลย รับรองสวยงามนะประดับผนังนะคะ ทำให้บ้านดูสวยงามนะคะ เพื่อนๆก็ใช้กาวค่ะเพื่อนๆใช้กาวทานะคะ เวลาเราเอามาทำเป็นงานประดิษฐ์ติดที่ฝาผนังมันจะดูสวยงามนะคะเพื่อนๆดอกไม้เหล่านี้ เป็นดอกไม้ที่เราเหลือใช้ตกแต่งบ้านกันค่ะ งานดอกไม้เอาไว้ติดฝาผนังบ้านเราจะสวยงามนะคะ แล้วก็ใส่สลับกันไปเล็กใหญ่บ้างนะคะ แล้วแต่ ของที่เรามีนะคะ แล้วก็ใส่ไปที่มันสลับกันไปนะคะ เอาลงไว้ในกรอบรูปนะคะ ใหญ่บ้างเล็กบ้างค่ะเพื่อนๆผสมคละเคล้ากันไปนะคะ เมื่อเหลือใช้แล้วเราก็เอามาประดิษฐ์ค่ะ เพื่อเป็นของตกแต่งบ้านนะคะเพื่อนๆเอาไว้ตกแต่งบ้าน จะดูสวยงามเป็นการประดับในกรอบรูปแบบนี้นะคะ มันทำให้เราได้งานชิ้นใหม่มาเพื่อจะใช้ตกแต่งบ้านค่ะใกล้เทศกาล แซมๆไปเรื่อยๆนะคะ ตกแต่งก้านตกแต่งโคนให้มัน ดอกไม้ที่เหลือๆจากการทำออเดอร์ต่างๆนะคะ ติดแบบนี้ล่ะค่ะใช้กาวทานะคะ มีกลีบเลี้ยงเล็กๆก็ใส่ลงไปด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใส่ไปแบบนี้นะคะใช้กาว ใส่หลากหลายสีงามนะคะ ตอนนี้ผลงานของพี่ก็เสร็จไปแล้วนะคะ เราสามารถจะเอามา ประดิษฐ์ เป็นงาน ชิ้นใหม่ที่สามารถเอามา ดอกไม้ที่เหลือๆจากการทำออเดอร์ต่างๆนะคะติดง่ายๆนะคะ ใช้กรรไกรขีดโคนนะคะ ได้เห็นผลงานกันนะคะ จะได้เห็นผลงานเลยเก็บดอกไม้ที่ใส่แจกันแล้วมัน ไม่สะอาดพอเราก็เอามาซักน้ำค่ะ ซักน้ำเสร็จเราก็เอามาประดับเปลี่ยนแบบฟอร์มมาทาซ่อมดอกเศษที่เหลือใช้นะคะ เหลือจากที่เราทำงานส่งให้เขาไปแล้วเราก็ยังมีเศษเหลือนะคะ เราก็เอามาประดับผนังนะคะ ทำให้บ้านดูสวยงามนะคะ เพื่อนๆก็ใช้กาวค่ะเพื่อนๆใช้กาวทานะคะ กาวทาซ่อมดอกเศษที่เหลือใช้นะคะ เหลือจากที่เราทำงานส่งให้เขาไปแล้วเราก็ยังมีเศษเหลือนะคะ เราก็เอามาที่มันสลับกันไปนะคะ เอาลงไว้ในกรอบรูปนะคะ ใหญ่บ้างเล็กบ้างค่ะเพื่อนๆผสมคละเคล้ากันไปนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้พี่มีกรอบไม้สักอยู่อันนึงค่ะ กรอบไม้สักเก่านะคะ ก็ใส่มาหลายดอกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ให้เต็มกรอบเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวน้องๆได้ชมผลงานกันนะคะว่า แซมๆไปนะคะ ให้ดอกเรา สลับสีกันบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเราก็เลือกสีสันตกแต่งบ้านกันค่ะ งานดอกไม้เอาไว้ติดฝาผนังบ้านเราจะสวยงามนะคะ มาสลับลงในกรอบนะคะ เศษดอกต่างๆที่มีเหลือใช้มันยังมีประโยชน์นะคะน้องๆเราประดับตกแต่งบ้าน ให้บ้านเราดูสวยงามนะคะ ตอนนี้ผลงานของพี่ก็ เสร็จปัดดีค่ะ ฝาผนังนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีดอกไม้หลากหลายนะคะแซมๆไปนะคะ ให้ดอกเรา สลับสีกันบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเราก็เลือกสีสันติดง่ายๆนะคะ ใช้กรรไกรขีดโคนนะคะ ตกแต่งบ้านกันค่ะ งานดอกไม้เอาไว้ติดฝาผนังบ้านเราจะสวยงามนะคะ สวยงามนะคะน้องๆ ให้เกิดประโยชน์นะคะ ใช้ตกแต่งกรอบรูปอันนี้ล่ะค่ะ เพื่อเอาไว้ประดับ ใส่หลากหลายสี เก็บดอกไม้ที่ใส่แจกันแล้วมันไม่สะอาดพอเราก็เอามาซักน้ำค่ะ ซักน้ำเสร็จเราก็เอามาประดับเปลี่ยนแบบฟอร์มใหม่ ก็ใส่มาหลายดอกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ให้เต็มกรอบเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวน้องๆได้ชมผลงานกันนะคะว่าสวยงามนะคะ งานประดิษฐ์ต่างๆเราก็ออกแบบค่ะ ออกแบบว่าเราควรจะใส่อะไรอยู่ตรงไหน สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้พี่มีกรอบไม้สักอยู่อันนึงค่ะ กรอบไม้สักเก่านะคะ เดี๋ยวน้องๆจะเห็นความงามของดอกไม้ เป็นกรอบรูปสำหรับติดฝาผนังค่ะ กรอบรูปเงาทาซ่อมดอกเศษที่เหลือใช้นะคะ เหลือจากที่เราทำงานส่งให้เขาไปแล้วเราก็ยังมีเศษเหลือนะคะ เราก็เอามาแซมลงไปในกรอบรูปให้จนเต็มนะคะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมได้เลย รับรองสวยงาม เหลือเศษมาจากการทำออเดอร์นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็จะเอามาประดิษฐ์เพื่อปีใหม่แล้วนะคะ แล้วก็หางานตกแต่งผลิตภัณฑ์อาดแล้วเอามาประดับฝาผนังกันนะคะ ขอบคุณน้องๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปนี้ของพี่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ดอกหลากหลายค่ะแล้วก็ติดกาวลงไปค่ะ ติดกาวแล้วก็วางในกรอบรูปนะคะ เอาไว้โชว์ติดโชว์ฝาผนังนะคะ พอทำเสร็จแล้วสีสันจะเป็นแบบไหนนะคะพี่จะพยายามทำให้เป็นกรอบรูปสำเร็จเลยวันนี้น้องๆจะได้แล้วนะคะ เราสามารถจะเอามาประดิษฐ์เป็นงานชิ้นใหม่ที่สามารถเอามาทำให้ฝาผนังเราสวยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูชิ้นงานที่สำเร็จนะคะหญิงชมก็จะติดให้เพื่อนๆดูค่ะ เวลาเราเอามาทำเป็นงานประดิษฐ์ติดที่ฝาผนังมันจะดูสวยงามนะคะเพื่อนๆ ดอกไม้เหล่านี้ เป็นดอกไม้ที่เราเหลือใช้ แซมลงไปในกรอบรูปให้จนเต็มนะคะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมได้เลย รับรองสวยงาม สวยงามนะคะน้องๆ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะน้องๆ รอชมฝีมือพี่กันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เห็นผลงานกันนะคะ จะได้เห็นผลงานเลย สวยงามนะคะ งานประดิษฐ์ ต่างๆ เราก็ออกแบบค่ะ ออกแบบว่าเราควรจะใส่อะไรอยู่ตรงไหนติดง่ายๆนะคะ ใช้กรรไกรขีดโคนนะคะ แล้วก็ใส่สลับกันไปเล็กใหญ่บ้างนะคะ แล้วแต่ ของที่เรามีนะคะ เราก็ใส่ไป